ชายคนหนึ่งทุ่มเทดูแลภรรยาที่อัมพาตมานานถึง5 ปีเต็ม แต่วันที่เขากลับบ้านเพราะลืมของบางอย่าง สิ่งที่รออยู่หลังประตู กลับทำให้โลกทั้งใบของเขาพังทลาย เพราะสิ่งที่เห็นด้วยตา คือความจริงที่โหดร้ายเกินกว่าจะเชื่อได้ ดูแลเมียอัมพาต5 ปีกลับไปเอาของที่ลืมช็อกเจอเมียอยู่กับชายอื่น แสงแดดอ่อนส่องผ่านหน้าต่างไม้เก่า ฝุ่นละอองลอยวนอยู่ในอากาศ กลิ่นยาที่คุ้นเคยยังคงอบอวลไปทั่วห้อง เขาใช้เวลา5 ปีเต็ม ดูแลผู้หญิงที่รักราวกับดวงใจ เธอนอนอยู่บนเตียงอย่างไร้เรี่ยวแรง ร่างกายไม่อาจขยับเขยื้อน เขาป้อนข้าวป้อนน้ำ เช็ดตัวเปลี่ยนผ้า แม้จะเหนื่อยแม้จะหมดแรง แต่หัวใจยังยึดมั่นในคำสัญญา วันนั้นเขารีบออกจากบ้าน เพราะต้องไปซื้อของใช้จำเป็น แต่เมื่อเดินไปได้ครึ่งทาง กลับนึกขึ้นได้ว่ายังลืมกระเป๋าสตางค์ เขารีบหันหลังกลับ ก้าวเท้าอย่างเร็ว เหงื่อไหลซึมตามขมับ หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ เมื่อบิดลูกบิดประตูเบาๆ เสียงเอียดของบานพับดังสะท้อน บรรยากาศเงียบเกินปกติ เหมือนบางอย่างซ่อนตัวอยู่ในความเงียบ เขาก้าวเข้าไปช้าๆ สายตากวาดมองไปทั่วห้อง แต่ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น มาจากหลังม่านที่ปลิวไหว หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ ฝ่ามือเย็นเฉียบ ลมหายใจติดขัด ราวกับโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือน เขาขยับเข้าไปใกล้ กลิ่นน้ำหอมที่ไม่คุ้นลอยออกมา เสียงผู้ชายกระซิบชัดเจนขึ้น และเสียงผู้หญิงช่างเหมือนคนที่เขาดูแลมาตลอด5 ปี ม่านถูกเปิดออกกระทันหัน ภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้เขาช็อกจนตัวชา ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ภาพตรงหน้าทำให้ทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง ร่างของภรรยาที่ควรจะนอนนิ่งอยู่บนเตียง กลับลุกขึ้นยืนได้เองอย่างมั่นคง เธอยืนอยู่ข้างชายแปลกหน้า ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่แต่งกายสะอาดสะอ้าน มือของทั้งคู่กุมกันแน่น ราวกับไม่เคยมีความผิดบาปใดๆ เสียงหัวใจเขาเต้นดังรัว ดังเสียจนเหมือนจะทะลุออกจากอก หูอื้อม่านตาเบลอ โลกทั้งใบกำลังพังทลายลงตรงหน้า เขาพยายามก้าวไปข้างหน้า แต่ขาแข็งราวกับถูกตรึง ร่างกายหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ความจริงที่เห็นเหมือนคมมีดกรีดลึกเข้าไปในใจ ภรรยาหันมามอง แววตาไม่ได้เต็มไปด้วยความตกใจ แต่กลับมีแววเย็นชา ราวกับเขาไม่ใช่คนที่เธอรู้จักอีกต่อไป เธอลุกขึ้นได้ เสียงเขาสั่นเครือแทบจะไม่ออกมาเป็นถ้อยคำ ความหวังความเชื่อมั่นที่สะสมมาตลอด5 ปีกำลังสลายหายไปต่อหน้า ภรรยาไม่ตอบ เพียงยกยิ้มบางๆ ริมฝีปากเม้มแน่นคล้ายซ่อนความลับ แววตานั้นเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ ชายคนนั้นก้าวออกมาข้างหน้า สายตาคมกริบจ้องมองเขา บรรยากาศในห้องแน่นขนาดไปด้วยความอึดอัด เหมือนอากาศถูกบีบอัดจนแทบหายใจไม่ออก นายกลับมาเร็วกว่าที่คิด น้ำเสียงของชายแปลกหน้าหนักแน่น คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบซ้ำลงบนหัวใจ เขาแทบยืนไม่ไหว ในหัวเต็มไปด้วยภาพย้อนหลัง คืนที่ต้องเช็ดตัวให้เธอ วันที่ต้องยกช้อนป้อนข้าวทีละคำ รอยยิ้มและน้ำตาของเขาที่เคยคิดว่ามีความหมาย ทุกสิ่งที่ทุ่มเททุกหยาดเหงื่อที่เสียไป กลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตาเดียว ความจริงที่เห็นช่างโหดร้ายเกินกว่าจะรับไหว หัวใจเขาแตกสลายเป็นเสียงเล็กๆ เขายืนนิ่งอยู่อย่างนั้น ร่างกายไร้เรี่ยวแรง เสียงฝีเท้าของคนทั้งสองค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ และในวินาทีนั้นเอง คุณอยากให้ผมเขียนต่อไปเรื่อยๆจนถึงจุดเฉลยใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ หรือให้คงบรรยากาศค้างคากดดัน suspense ต่อไปครับ เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา แต่ในหูของเขากลับว่างเปล่า เหมือนเสียงทุกอย่างถูกกลืนหายไป เหลือเพียงหัวใจที่เต้นแรงอย่างบ้าคลั่ง สายตาของเขาจับจ้องไปที่ภรรยา หญิงคนที่เขาเชื่อว่าต้องการเขา หญิงคนที่เขายอมสละทั้งชีวิตเพื่อดูแล แต่ตอนนี้กลับยืนอยู่ตรงหน้าอย่างมีพลังเต็มเปี่ยม เธอขยับริมฝีปากช้าๆ ฉันไม่ได้เป็นอัมพาตจริง เสียงนั้นดังชัดเจนก้องกังวาน แต่สำหรับเขามันคือสายฟ้าที่ฟาดกลางใจ ลมหายใจของเขาหนักอึ้ง เขากัดฟันจนเลือดซึมในปาก ภาพอดีตตลอด5 ปีไหลย้อนกลับมา คืนที่เขานอนข้างเตียงทั้งน้ำตา วันที่เขาทำงานจนหมดแรงเพื่อกลับมาดูแลเธอ ทุกภาพชัดเจนจนแทงหัวใจ ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาอีกก้าว ยืนเคียงข้างเธออย่างเปิดเผย ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราสองคนอยู่ด้วยกัน เสียงเขาเรียบเย็นแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เหมือนถูกผลักลงเหวลึกที่ไม่มีทางปีนกลับ ฝ่ามือสั่นเทาเหงื่อไหลพราก ร่างกายอ่อนแรงจนแทบล้มทั้งยืน ภรรยามองเขานิ่ง ไม่มีแววสำนึกไม่มีความรู้สึกผิด มีเพียงแววตาเย็นชาและรอยยิ้มที่เจ็บปวดสำหรับเขา ฉันทนอยู่แบบนั้นมานานพอแล้ว เสียงของเธอสั่นนิดๆแต่หนักแน่น นายมันโง่ที่ไม่เคยสงสัยเลยสักครั้ง ทุกคำเหมือนมีดกรีดลงกลางหัวใจ เขาอยากจะร้องอยากจะถามว่าทำไม แต่ลิ้นกลับแข็งเป็นก้อนหิน ไม่มีถ้อยคำใดออกมาได้ เขามองไปที่เตียงเก่า ผ้าห่มที่ยับยุยี่ ร่องรอยการแสดงละครที่เขาไม่เคยสังเกตเห็น ความจริงทุกอย่างเหมือนกำลังแผดเผาเขา หัวใจเขาสั่นไหว โลกทั้งใบกลายเป็นเพียงเถ้าถ่าน เสียงหัวเราะแผ่วเบาของชายคนนั้นดังขึ้น ยิ่งตอกย้ำความจริงที่โหดร้าย เขาก้าวถอยหลัง ลมหายใจถี่กระชั้น ดวงตาพร่ามัว ราวกับพื้นดินกำลังสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้า และในวินาทีนั้นเอง เขาเริ่มสงสัยว่าตลอด5 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาเชื่อ มันคือความรักแท้จริง หรือเป็นเพียงละครที่ถูกจัดฉากมาอย่างแยบยล เขายืนนิ่งราวกับถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ดวงตายังจับจ้องไปที่รอยยิ้มเย็นชาของภรรยา ในขณะที่ชายคนนั้นยกแขนโอบเอวเธออย่างเปิดเผย ภาพนั้นบาดลึกยิ่งกว่ามีดพันเล่ม หัวใจเขาสั่นสะท้าน ความเจ็บปวดแล่นผ่านทุกเส้นประสาท เขาอยากตะโกนอยากถามคำเดียวว่าทำไม แต่ลมหายใจกลับติดคอ ภรรยาเดินช้าๆมาหยุดตรงหน้า สายตาเต็มไปด้วยความเหนือกว่า ตลอด5 ปีนายคิดว่าฉันอ่อนแอ เสียงเธอคมชัดดังก้องเหมือนกระจกแตก แต่ที่จริงฉันแค่เลือกจะให้เป็นแบบนั้น เขาเบิกตากว้าง หัวใจหล่นวูบไปที่พื้น เธอโกหกมาตลอดงั้นหรือ เสียงเขาแตกพร่าเหมือนคนสิ้นหวัง เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่ไม่เคยได้ยินตลอดการแต่งงาน ใช่ฉันโกหก คำตอบนั้นเหมือนตอกตะปูลงโลงศพความเชื่อมั่นที่เหลืออยู่ ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ น้ำเสียงมั่นคงและเย็นเฉียบ เธอไม่ได้อยู่เพราะรักนาย เธออยู่เพราะต้องการสิ่งที่นายหาให้ เงินเวลาและความสงสาร ความจริงแทงทะลุเข้าหัวใจ เขาสะอึกหายใจไม่ทั่วปอด ความทรงจำเก่าๆหวนคืน ตอนที่เขาทำงานหนักจนเกือบล้ม ตอนที่เขาขายของรักเพื่อจ่ายค่ารักษา ตอนที่เขานั่งเฝ้าเธอทั้งคืนเพราะกลัวว่าเธอจะหายใจไม่ออก ทั้งหมดนั้นคือละคร ละครที่เขาไม่เคยทันได้สงสัย แล้วผู้ชายคนนี้ เขาพูดออกมาด้วยเสียงแผ่ว เขาคือใครกันแน่ ภรรยายิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลับที่เก็บซ่อนมานาน เขาคือคนที่ฉันเลือกจริงๆ เธอเอ่ยเสียงเรียบ และเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างมาตลอด ชายคนนั้นยกยิ้มเล็กน้อย ตั้งแต่วันแรกที่นายแต่งงาน เราก็เฝ้ามองอยู่ห่างๆ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ และเมื่อเธออ้างว่าอัมพาต นั่นเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะดึงทุกสิ่งจากนาย ร่างกายเขาสั่นสะท้าน มือกำแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ เลือดซึมออกมาเป็นหยดเล็กๆ แต่ความเจ็บกายไม่อาจเทียบกับความเจ็บใจ เขามองหน้าทั้งคู่ แสงไฟในห้องสลัวลง บรรยากาศกดดันจนเหมือนกำแพงกำลังจะพังถล่ม โลกที่เขาเชื่อมั่นมาตลอด5 ปีกำลังเผยด้านมืดที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน เขาหายใจแรงเหมือนอากาศในห้องถูกดูดออกไปจนหมด ดวงตาแดงก่ำน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว แต่หัวใจเต็มไปด้วยไฟแห่งความสับสนและโกรธเกรี้ยว พวกเธอทำกันแบบนี้ได้ยังไง เสียงเขาสั่นสะท้านแต่ดังก้องในความเงียบ ฉันทุ่มเททุกอย่างฉันสละชีวิตทั้งชีวิต ภรรยาไม่ตอบเพียงแค่ยืนนิ่ง ดวงตาเย็นชาเหมือนไม่รู้จักคนตรงหน้า ชายคนนั้นกลับหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความเหยียดหยาม5 ปีที่ผ่านมานายเป็นแค่เครื่องมือ น้ำเสียงมั่นคงเย็นเยือก นายหาเงินดูแลบ้านทำให้เธอไม่ต้องเหนื่อยแม้แต่นิดเดียว แล้วเราก็ใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการลับหลังนาย เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนคว้าง หัวใจถูกบีบอัดจนเจ็บแทบขาดใจ ภาพคืนวันที่เขานั่งเฝ้าเตียง จับมือเธอที่เย็นเฉียบพูดปลอบโยนว่าไม่ต้องกลัว ตอนนี้กลับย้อนคืนมาเป็นมีดกรีดลึกลงกลางอก แล้วฉันละเขาพึมพำเสียงแทบไม่ออก ฉันสำหรับเธอไม่มีค่าเลยหรือ ภรรยายกยิ้มบางๆ รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ความเศร้าไม่ใช่ความรู้สึกผิด แต่เป็นรอยยิ้มที่บอกว่าเธอเหนือกว่า นายคือคนโง่ที่รักมากเกินไป ความรักของนายกลายเป็นกรงขังที่ฉันต้องอยู่ แต่กับเขาฉันเป็นอิสระ คำพูดนั้นแทงทะลุจิตใจ เขาแทบยืนไม่ไหว โลกที่เคยสว่างไสวด้วยความรัก กลับมืดมิดด้วยการทรยศ ชายคนนั้นวางมือบนไหล่ของเธอ บีบเบาๆเหมือนย้ำถึงความเป็นเจ้าของ ตอนนี้นายก็รู้แล้ว เสียงเขาเรียบเย็นความจริงเจ็บแต่ก็คือความจริง ความเงียบโรยตัวในห้อง นาฬิกาบนผนังเดินต่อไปอย่างเชื่องช้า เสียงเข็มนาฬิกาดังติ๊กติ๊ก เหมือนนับถอยหลังไปสู่บางสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ เขายืนนิ่งสองมือสั่น สายตาเต็มไปด้วยไฟแห่งความเจ็บปวดและความโกรธ เลือดในกายพลุ่งพล่าน เหมือนภูเขาไฟที่ใกล้จะปะทุ ในใจของเขามีเพียงคำถามเดียว นี่คือจุดจบของชีวิตคู่ หรือคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น ความเงียบในห้องยืดยาวเหมือนเวลาหยุดเดิน เขายืนตัวสั่นใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แววตาสะท้อนทั้งความโกรธความผิดหวังและความไม่เชื่อ ภรรยายังคงยิ้มเย็นชา ชายคนนั้นยืดอกยืนอย่างผู้ชนะ บรรยากาศอึดอัดจนเหมือนผนังบ้านทั้งหลังบีบเข้ามา ฉันอยากให้เธอรู้ความจริงด้วยตาตัวเอง ภรรยาเอ่ยขึ้นเสียงเรียบ เพราะฉันเบื่อจะเล่นละครแล้ว คำพูดนั้นเหมือนหอกแทงทะลุใจ เขาสะอึกหายใจติดขัด ทุกสิ่งที่เชื่อทุกหยาดเหงื่อที่เสียไป ถูกทำลายอย่างโหดร้ายในพริบตาเดียว ฉันขายทุกอย่างเพื่อรักษาเธอ เสียงเขาแหบพร่าน้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันอดหลับอดนอนเพื่อดูแลเธอ แล้วนี่คือสิ่งที่ฉันได้กลับมา ภรรยาไม่ตอบ เพียงเบือนหน้าหนีไปทางชายคนนั้น ราวกับคนตรงหน้าไม่มีค่าแม้แต่จะตอบ ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ นายมันคนโง่นายไม่เคยสงสัยเลยว่าผู้หญิงที่นอนอยู่ตรงนั้น อาจแค่แกล้งทำเป็นพิการเพื่อมัดนายไว้ เขาสั่นสะท้าน ภาพอดีตผุดขึ้นมาเหมือนหนังสั้น วันที่เธอล้มในห้องน้ำ วันที่เธอร้องไห้บอกว่าไม่รู้สึกอะไรที่ขา วันที่หมอบอกว่าต้องใช้เวลา ทุกอย่างชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดขึ้น หรือว่าทั้งหมดนั้น คือการแสดง แล้วหมอการตรวจ เขาพึมพำเหมือนคนสิ้นหวัง ภรรยายิ้มเยาะ ไม่ยากหรอกถ้ามีเงินและคนช่วย เธอเหลือบตามองชายคนนั้น เขาจัดการให้ทุกอย่างนายก็แค่เชื่อไปเรื่อยๆ โลกทั้งใบถล่มลงตรงหน้า เขาแทบยืนไม่อยู่ร่างกายโอนเอ็น เหมือนถูกพรากทั้งชีวิตไปในวินาทีเดียว ทำไมต้องทำกับฉันถึงขนาดนี้ เสียงเขาแผ่วเบาแต่สั่นสะท้านจนห้องทั้งห้องเย็นยะเยือก ภรรยาเดินเข้ามาใกล้ ก้าวช้าๆแต่มั่นคง เธอก้มลงมากระซิบที่ข้างหู น้ำเสียงอ่อนหวานแต่คมกริบเหมือนคมมีด เพราะฉันไม่เคยรักนายเลย เขาตัวชา สมองหยุดทำงาน หัวใจแตกสลายจนไม่เหลือชิ้นดี ชายคนนั้นยกมือวางบนบ่าเธอ เหมือนจะบอกว่าถึงเวลาแล้ว ทั้งคู่หันหลังให้เขาพร้อมกัน แล้วเดินไปที่ประตูอย่างไม่เหลียวหลัง เขายืนนิ่งเหมือนร่างไร้ชีวิต หัวใจเต็มไปด้วยคำถาม แต่คำถามที่ดังก้องที่สุดคือ 5 ปีที่ผ่านมา เขาคือเหยื่อ หรือคือตัวตลกบนเวทีละครโหดร้ายที่ทั้งสองคนร่วมกันสร้าง เขายืนนิ่งอยู่กลางห้อง แสงแดดยามบ่ายส่องลอดหน้าต่างเข้ามา ฝุ่นลอยวนราวกับเวลายังหมุนต่อไป แต่ภายในใจเขากลับหยุดนิ่ง เสียงฝีเท้าของภรรยาและชายแปลกหน้าค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงความเงียบที่ก้องสะท้อน หัวใจแตกสลายเป็นเสียงเล็กๆ แต่ภายในความเจ็บปวดนั้นกลับมีบางสิ่งกำลังก่อตัว เขาหันไปมองเตียงที่ว่างเปล่า ผ้าห่มที่ยับยุยี่คือหลักฐานของการหลอกลวง 5 ปีที่ผ่านมาถูกทิ้งไว้ให้เหลือเพียงเถ้าถ่าน แต่ในเถ้าถ่านนั้นเขาเริ่มเห็นประกายไฟ น้ำตาที่ไหลอาบแก้มเริ่มเหือดแห้ง แทนที่ด้วยสายตาแข็งกร้าวและเยือกเย็น ความรักที่เคยมีได้ตายไปแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือความจริงที่ไม่มีวันลบเลือน เขากำหมัดแน่น ลมหายใจหนักและยาว ดวงตาจับจ้องไปยังประตูที่ปิดลง ประตูที่พาเอาความรักและความไว้ใจทั้งหมดหายไป แต่เบื้องหลังความพังทลาย หัวใจที่แตกสลายได้แปรเปลี่ยน กลายเป็นคำสัญญาใหม่ที่เขากระซิบในใจเพียงลำพัง นี่จะไม่ใช่จุดจบของฉัน แสงแดดที่ลอดเข้ามา สะท้อนกับดวงตาที่มุ่งมั่นและแข็งแกร่งขึ้น เรื่องราวของเขาอาจสิ้นสุดในวันนี้ แต่เส้นทางใหม่กำลังจะเริ่มต้น